รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวไทยทุกท่านนะคะ มื้อนี้เฮากะมาพบพ้อกับเก๋ไอศครีมกะทิสดแซ่บเวอร์คือเก่านะคะ มื้อนี้ก็มีไอ้ขาหมูเยอรมันนะคะ อันนี้ซื้อมาจากโลตัสเด้อจ้าเด้อ ถึงกิโลบ่ น่าจะไม่ถึงกิโลเนาะ
มันเป็นขาขายเป็นขา
กะประมาณ180กว่าบาทนะคะ เขาเจ้าแพ็คขาย แล้วก็น้ำจิ้มเฮานะคะถ้วยหนึ่งถ้วยบักใหญ่เลย นี่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็มีส้มตำแกมจักหน่อยนะคะ มื้อนี้ผักเครื่องเคียงของเฮาก็มีสะเดา มีต้น มียอดกฐินนะคะ แล้วก็หมากลิ้นฟ้านะคะ
มาครับ มากินกันเลยครับ
มาค่ะ
เดี๋ยวไปเดิมแหนมก่อน
กินแซ่บๆเลยจ้ะ หอม นุ่มพร้อม แซ่บจริงเนาะ แต่ว่าหนังมัน หนังสิหยาบจักหน่อยนะ <laughs> มันต้องมันเนาะ มันต้องผู้แขวดีๆอะยำ
มันเป็นน่องหมู ขาหมูเยอรมันนะครับ
แต่ผู้แขวบ่ดียำบ่ได้นะจ้า
มันก็จะเหนียวหน่อยแต่ลองดูว่าเป็นยังไง
ผู้แขวบ่ดีนี่ยำยาก
ผมขอเป็นแบบนี้ไปก่อน
มันเหนียว มันสิติดแขวนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิมนะครับวันนี้
เหนียววะ พอกินบ่
โอเค
ข้าวเหนียวบ่อิ่มเลย
หมักลิ้นฟ้านะครับ
มาลิ้นฟ้ามาลิ้นฟ้า
วันนี้เราได้ <coughs> ผักมาเพิ่ม อยากกิน อันนี้กินแบบสดๆเลยนะครับสดหมดทุกอย่างเลย
บ่ได้เผา มาลิ้นฟ้าบ่ได้เผา
ยอด
น่าจะ
เมนูวันนี้มีแต่ผักขมๆนะอันนี้ก็ขมนะ
กุ้ยตำบักหุ่ง
อันนี้ก็ขมแต่เรา
ผักกระเฉดนี่บ่ขม
มีผักกระเฉดหวานหวานมาก มาครับเพื่อนๆทุกคน ขาหมูเยอรมัน วันนี้ฉลองพันซับนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจนะครับ ได้1,000 ซับนะครับวันนี้ฉลองพันซับนะ
ฉลองขาหมู
ตัวคำยังไงเลย
เออนี่อันนี้ไปตอนนี้เนาะ มันสีบ่ได้ว่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย วันนี้ไม่กินข้าวเช้านะครับ ยอมอดข้าว เพื่อ มาฉลองพันซับเมนู ขา หมูเยอรมันนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3ได้จ้ะ
4 โมงกว่าแล้ว
4 โมงบ่
นี่บรรยากาศ4 โมงเย็นนะครับ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ข้าวแลงอยู่รวมอยู่หม้องนี้หม้องเดียวกัน
ลมดีมากเลย
ลมมา
ยังไงก็ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณหลายๆเลย
ขอบคุณ1,000 ซับนะคะที่ ซอยกัน เป็นหมู่กันนะคะ ตอบรับเป็นหมู่กัน อันนี้เขาหู ยายเขา
ห่อที่สอง
อยากเห็นอยู่เด้ แหมอยากมันกัดบ่ขาดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดวะ อยากเห็นมากเลยพี่น้อง แต่มันเห็นยากมันคาเขียว
วันนี้จิ้มซีฟู้ดค่อนข้างเผ็ดมาก
บ่ขาด แซ่บ ขาหมูเยอรมัน เมนูนี่เมนู นอกเมนูต่างประเทศพุ่นนี่นี่ มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน
เผ็ด
อืม สุดยอด ข้าวสวยงามน่าใส่
ส้มตำกระแซบ น้ำตาไหลครับ
กุยแก้วเป็นจั่งซี้ล่ะ กุยแก้ว กุยหลายเผ็ดหลาย
ทิชชู่นะ
<laughs> น้ำตาแตก <laughs> หายแล้ววันเนี้ย
ทิชชู่นะ เผ็ดหลายครับเนี่ย
กุยคักกุยแน่ คือจังบ่ทันอยากเผ็ดอยู่ว่ะ กุยข้าวโพด
โอ้เผ็ด
น้ำตาซึม <laughs> กุยคักหลาย
ให้ดูแจ่ว เข้มข้นมากนะครับ เผ็ดมาก <laughs>
กินเล่น ไม่ต้องจิ้มแจ่ว
น่อง ใหญ่มากนะครับเนี่ย
กระดูก
เท่าหน้าผมเลย
ผู้ค่อยๆกินกะสิ กินไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ บ่เผ็ดจ้ะ บ่ได้สาวใส่เมื่อกี้นี้ ผู้สาวใส่เพิ่นเผ็ดก่อน
ฝาก เพื่อนๆนะครับช่วงนี้ไอศครีมกะทิสดแซ่บเวอร์ยังไม่ได้ขายเล่นะครับ พอดีช่วงนี้มี OT นะครับก็ ต้องทำ OT ไปก่อน นะครับ มากินต่อกันเรา ขาหมูเยอรมันนี่จิ้มใหม่ เพื่อนๆคนไหนอยากลองนะครับเมนูนี้ก็โอเคนะครับอร่อย ไปหาซื้อได้
ไปตามซื้อได้อยู่ โลตัสนะคะ จะบ่แม่นโลตัสน้อยแล้วจ้ะมันสิ โลตัสสาขาใหญ่อะโลตัส โลตัสใหญ่ของ แต่ละหม้องนะคะ มันสิมีขาย เขาอะ ยังบ่ค่ะ
อ่ะลองเลย
อืมอืม
นุ่มเหนียวครับ
พอกินได้จ้ะบ่แต่มันหั้น หนังมันบ่ค่อยเปื่อยปานใด คล้ายๆเพิ่นอบเนาะ บ่แม่น อันนี้บ่ คล้ายๆอบเฟียงไก่แหมค่ะ
แซ่บ
อ้อ อุ๊ย อืม หลุดมือ สะเดา
แซ่บเวอร์ บรรยากาศยามเย็นนะครับ มานะครับเพื่อนๆมากินด้วยกัน ขาหมูเยอรมัน
บรรยากาศลมวีวี
ฉลองพัน sub ด้วยเนี่ย
อ๋ออมแดดนิดนึง ตามบรรยากาศลมจ้ะ
เหนียวโพด มันต้องกินร้อนๆ
ซื้อมาแล้วกินเลยนะจ๊ะนี่ บ่ได้อุ่นบ่ได้หยัง
ตอนมันไงครับ
มันบ่หล่อนคือจั่งไก่เนาะ มันจะบ่หล่อน หล่อนคือหยัง อ่ะ
บ่ติด กินน้ำซูซ่า
ตามด้วยโคลา น้ำโคลา
แก้เผ็ด
กินน้ำ กินนะ
โอ้เผ็ดมาก วันนี้ยอมเลย
อมไว้จัก5 วิจั่งอื่น
เอาวันหน้าผมมาสู้ใหม่นะครับ เดี๋ยววันหน้ามาสู้ใหม่ แต่ผักอร่อยมาก อันนี้ก็อร่อยแต่ว่ามันเหนียวไป รสชาติโอเคนะครับ แต่มันเหนียว เดี๋ยว อันนี้ก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เรามาพบเจอกันใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับเก๋ไอศครีมกะทิสดแซ่บเวอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ